พอดีมาอบรมอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะค่ำลงนะก็เลยมาหาว่าลูกชิ้นยืนกิน เดี๋ยวไปเมืองครับลูกชิ้นยืนกินอยู่ไส เดี๋ยวเดี๋ยวยางเมือง โอ้ยยังว่า ไทยศรีเกตศรีเกตผมก็มีหรอกครับลูกชิ้นยืนกินอยู่หนาวเรียกเทศบาลแต่อยากเมืองเมืองบุรีรัมย์ว่าเป็นไหนลูกชิ้นยืนกินเดี๋ยวไปเมืองครับ ตรงสถานีรถไฟโอ้มีโฆษณาให้เขาอีก ฮะ
เขาเก็บหมดแล้ว
เก็บหมดแล้วไม่มีเลยบ่โอ้
หายเลย
พวกมันมีอยู่ตรงมุมนู้น
ไปไปไป
ดูก่อน
ขนาดคุยกันนานแน่
ก็ไม่รู้ก็รู้เนี่ย โอ้วินมอเตอร์ไซค์ก็มีตัวนี้
โอ้ มีมอเตอร์ไซค์
เนี่ยบุรีรัมย์ สถานีรถไฟบุรีรัมย์ ยังหากินก่อน
แปดเจ็ดศูนย์
อ๋อลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นี่เด้ ลูกชิ้นยืนกิน เป็นลูกชิ้นทอดป่ะ ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ยี่สิบ
โอ้หกไม้ยี่สิบ
หกไม้ยี่สิบ อันนี้มีคนเอาแล้วใช่ไหมจะยังไง
ยังค่ะ
อ๋อเอาเลย หกสิบบาทก็ได้เอา หกไม้ยี่สิบก็เอามาหกสิบบาทก็
คืออะไรครับ ซื้อ เอา ซื้อหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทป่ะ
เอารวมเลยเหรอคะ
เออเออ เอารวมเลยครับรวมเลย คือจะมีพอพออยู่หรอกนะ ลูกชิ้นเพิ่นเยอะอยู่มั้ยยังหรอก แล้วเขายืนกินยังไงลูกชิ้นยืนกินเนี่ย
นี่ไงยืนจิ้มอยู่ตรงนี้ไง ยืนจิ้มอยู่นี่ไง
เลยไม่ได้ยืมกินเลย ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ อ๋อกินกัน น้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อย
จะไปกินอะไรร้อนๆตรงไหน
ต้องต้องถามแล้ว
ร้อนร้อน
แล้ว
นานแล้ว
ก่อนก่อนลิซ่าอยู่ใช่ไหม
วอนนี้
ก่อนอีก
วิสาเกิด
โอ้โห
อืม ก่อน ก่อนอีก
ก่อนอีกโอ้มันก็เลยชื่อชื่อลูกชิ้นยืนกินเลย
ใช่
อ๋อ สุดยอดเลย
อากาศร้อนก็
ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์
ฝนตก
โอ้นี่เด้นะครับบอกว่าสี่ไม้ สี่บาทไออะไร
สี่บาทหกไม้
สี่บาทหกไม้อะไรงงวะ
บาทหกไม้
เอ้างงวะนี่
สี่บาทหกไม้ยี่สิบบาท
อ๋อ โอ้ไม้ละสี
ไม้ละสี่บาทถ้าหกไม้ยี่สิบ
่ เออเอางงเลย
<laughs>
โอ้ยจะเป็นคนเนาะคน
ไม้ละสี่ถ้าหกไม้ยี่สิบ
จะจะไปหากินอะไรแบบก๋วยเตี๋ยวอะไรร้อนๆนี่แถวไหนนี่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆโต้รุ่งอยู่ตรงไหนคุณโต้รุ่ง
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บอะไรมีไหมแถวนี้ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ก็เปิดเมื่อกี้ไปเมื่อกี้
นั่นไง
อ๋อ เมื่อกี้ไปไปไปหาแต่ลูกชิ้นก็เลยหมด โอเค
ข้างล่างนั่นเป็นก๋วยเตี๋ยวไง
อ๋อ
มีไส้กรอกด้วย
โอเคครับผม ชื่อลูกชิ้น เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์กีฬาพิวัฒน์จะเปรียบลูกชิ้นยืนกิน
ครับ
เหตุที่ยืนกินไปดู
แต่แต่ว่าแต่ว่าเราแต่แต่ว่าเราจะไปนอนกิน
เออ ดูแล้วว่าทำไมถึงลูกชิ้นยืนกินเพราะว่าไม่มีเก้าอี้ให้นั่งกิน <laughs> ก็เลยก็เลยได้ยืนกิน
ไม่มีเก้าอี้ให้นั่ง
อันอันอย่าดราม่าเลยครับคนบุรีรัมย์อย่าดราม่านะครับผมผมเห็นเก้าอี้นั่งก็เลยว่านั่งก็ได้ถือว่าก็เลยว่าเป็นลูกชิ้นยืนกินก็คือมันนั่งไม่ได้น่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไล่ตี
เออ โอเคโอเคครับ